พี่น้อง ว่าฝรั่งโตใหญ่เนาะ ยุงฝรั่งกะโตใหญ่ มันเข้ามาในบ้านสาวตุ้มเนาะ จับอยู่อั่นผนังโตดโปดอยู่ แนมไปแต่โต๊ะกินข้าวเนาะ มันก็สาวตุ้มบ่ได้ใส่แว่นตา ก็นึกว่าแม่นแมงมุมเนาะ ก็เลยซี้ให้ลูกชายเบิ่งว่า หามึงว่าแม่นหยังนั่นว่าซั่น มันแนมไปว่าป๊อดยุงใหญ่แม่ว่าซั่น เธอก็เลยเอาผ้าขี้ริ้วเนาะ ไปปายลงมา เพราะว่าบ่ให้เธอเอาไม้ฝากระแตตี <coughs> มันสิติดฝาผนังเนาะ ติดฝาผนังมันสิลายสีดำ ลูกชายสาวตุ้มก็เลยเอาผ้าขี้ริ้วไปปายลงมา เธอก็บาดเจ็บติล่ะ มีสองโตผัวเมียละมั้ง นี่ตัวหนึ่งก็สิแม่นตายแอกแซกตัวเนาะ ตายพังภาพแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนตัวนี้บาดเจ็บ ขาเพิ่นเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งขาเพิ่นเป็นป่องเป็นป่องพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ ปีกแดะๆๆๆอยู่ คือสิบ่ตายดอก มันจั่งใดคือมันจั่งใดบ่รู้จักเด้อ แต่ว่าคือแม่นสิทนพิษบาดแผลบ่ได้ก็สิตาย พยายามขยับปีกเนาะ ปีกอยากไปอยากบินนั่นนะ แต่ว่า เบิ่งเหตุการณ์บ้านเมืองสาวตุ้มคันเอาออกไปปล่อยทางนอกเธอก็สิบ่หนาวตายติวะ แต่ว่าตัวนี้แอกแซกสละแม็กแล้ว ตายโคโล อันพี่ศพเธอบักใหญ่บักยาวหนึ่งได้พี่น้อง คันตอดเฮานี่สิบ่เป็นไข้พู้นบ่ ตัวบักใหญ่สองตัวผัวเมียเพิ่นมาพร้อมกันเพิ่นมานำกัน เบิ่งแหน่ บาดเจ็บเพิ่นเป็นจั่งใดแล้ว สุดที่จะเดาได้เนาะ เพราะว่าเธอเข้ามาในบ้านคนเนาะ เอาหนังสือต่อยเบิ่งกันนะ อุ้ย เธอสะเดิดไปพี่น้อง ตัวนี้เด้มันเป็นไดตัวนี้ ตัวนี้สิแม่น โอ้ ตัวนี้ก็บ่ทันตาย โอ้ ยังบ่ทันตาย ยังตะแนวตะแนวอยู่พี่น้อง บาดเจ็บ ถือกัน อู้ ลุกขึ้นมาแล้ว ถือผ้าขี้ริ้วป้ายไปเนาะ เธอก็ตกลงมา แต่ว่าบ่ได้ยองเธอดอก เธอถือผ้าขี้ริ้ว เธอวิ่งบักว่านี่ไปได้อยู่พี่น้อง โอ้ สาวตุ้มสิเอาเธอไปปล่อยไว้ทางนอกดอกทั้งผัวทั้งเมียเธอ ตัวนี้ ตัวนี้ อุ้ย โอ้ บ่ตายบ่ได้อะ เธอถือมัดเมาซื่อ เธอวิ่งสารบาด เธอ โอ้ยอย่าให้สาวตุ้มกับลูกชายสาวตุ้มบาปเด้ออุ้ยขาขาดแล้วพี่น้องเอ้ยอืมโอ้คือสิบ่ยะคือสิบ่ยั่งดอกเด้อบาดนี่ขาหลุดไปเลยมันสิงอกขึ้นมาได้บ่ล่ะบัดนี้ มันหนึ่งงอกได้คือหางขี้เกียจบ่ล่ะบัดเนี่ยขี้เกียจหางขาดมันงอกเด้เบิ่ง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 ปากตัวนี้บักใหญ่หนึ่งพี่น้องพี่ศกเธออะไรล่ะเนี่ยปากตัวนี้บักใหญ่หนึ่งได้พี่น้องมันหามันตอดตาปูลปูอุ้ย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 ได้ละเอ้าตัวหนึ่งเสียแล้วจ้าอ่ะพี่ตัวนี้ป้าหอดพี่แล้วไปพุ่นโอ้ไปพุ่นมันสิมาตกลงลงในพรมแล้วหายากอีกไว้ไว้พยายามสิบินไหมพี่น้องขาขาดไปแล้วข้างหนึ่งสิเอาออกไปปล่อยทั้งนอกดอกมันสิมาตอดกัดไว้อุ้ยตรึดตรึดพี่น้องยุงอู้ยเสียงบินว่ามันแม่งขับไหมพี่น้องเสียงเธอเวลาเธอกระพือปีกนะไว้อย่ามันตอดจะแล้วอย่ามันกัดจะแล้วมาว่านี่ยุงกัดสาวตุ้มโว้ยกัดใส่บ่กัดมากัดใส่บือกัดอยู่ข้างใส่บือสองโตสองหูสองสองสองตุ่มแล้วก็อยู่ว้ายมันสิตกใส่พรมละแล้วก็มากัดอยู่อันขาต่อยสองโตกัดอยู่หลังสองโตสองตุ่มแล้วก็กัดอยู่ก้นต้นแขนสองตุ่มกัดอยู่หลังสองตุ่มมีแต่หม่องละสองอันนี้เธอมันสิตกใส่พรมตกใส่พรมแล้วมันสิหายากสุดท้ายแล้วสาวตุ้มก็สิเหยียบตายอืมเป็นเรื่องเป็นราวเนาะยุงเข้ามาในบ้านขามันขาดเลยแม่พี่น้องเธอสิต่อได้บ่ล่ะขาเธอน่ะเป็นป่องเป็นป่องสองขาเอ่อสองสามสามป่องพุ่นละแม่แต่ว่าโอ้ยก็ย่านตายแล้วเนาะบาดเจ็บปานนี้มาพี่มาอุ้ยอุ้ยเสียงเวลาเธอบินแม่พี่น้องว่ามันขับแม่ดังดื้อๆโลดพุ่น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 โอ้ยไปแล้วอื้อบานขึ้นไฟเลยใช่ล่ะตกลงมาแล้วโอ้ยบ่ได้ต้องสาวตุ้มเอาไปปล่อยข้างนอกเพราะว่าคันมันขึ้นขึ้นมาเป็นมีชีวิตอยู่ได้มันสิตอดเนาะโอ้ยพี่น้องยุงใหญ่เด้อนี่เด้อสาวตุ้มเอายุงใหญ่มาให้พี่น้องเบิ่งเป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วมันสาวตุ้มนั่ง จิบอยู่นี่ผู้เดียวก็เลยว่าสิเอาเธอไปไว้ทางนอกดอก ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งยุงใหญ่นำสาวตุ้มเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ยุงใหญ่มันสิเอาไปปล่อยแล้ว ขามันก็ขาดข้างหนึ่งแล้ว อย่าให้สาวตุ้มบาปเด้อกับลูก ขาอั่นบ่ได้เฮ็ดหยังเธอแล้วเอาเอาผ้าตีเธอเธอเธอตกลงมาสามขาหนึ่งมีอยู่สามปล่องพุ่นเด้อพี่น้อง ยุงอะ ไปไปสิเอาเธอไปปล่อย <laughs> สวัสดีค่ะ